กาแฟ S.O.M. ซีแม็กซ์ เนี่ยนะครับมันจะช่วยเรื่องลดไขมันในเส้นเลือดนะครับลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยดูแลแล้วก็ ปรับสมดุลของความดันนะครับบำรุงหัวใจทำให้ระบบภายในเนี่ยปรับสมดุลได้ดีขึ้นนะครับ
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับสุขภาพร่างกายเรายังไงบ้างคะพี่พีทคะ
พอดื่มกาแฟซีแม็กเข้าไปสักพักหนึ่งเนี่ยคือเราตื่นเช้ามาเนี่ยด้วยความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไม่เพลียเวลาไปตรวจเช็คร่างกายเรื่องของค่าน้ำตาลในเลือดค่าความดันนะครับแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดเนี่ยทุกๆอย่างกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ
ต้องไปฟังเสียงจากผู้ที่ได้ลองชิมจริงๆว่าชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงรู้สึกยังไงลองไปชมพร้อมๆกันค่ะ
รสชาติกำลังดีไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลยครับ
หอมค่ะหอมกาแฟไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีถั่งเช่าอยู่ในกาแฟนี้
รสชาติกลมกล่อมหวานกำลังดีเนาะ
หวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะแล้วก็กลมกล่อมดื่มง่ายถ้าเป็นแบบนี้ป้าจะดื่มได้ทุกวันเลยค่ะ